สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม1คันนะครับ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวยจัดจ้าน ดูทรงซะก่อนนะครับ คันนี้คือ Toyota Sport Rider นะครับ รถปี 2001 นะครับ วางเครื่อง 2J มาแล้วนะครับ รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ มาชมกันนะครับว่าจะสวยถูกใจไหมครับ ราคา 95,000 บาทนะครับ รีบโทรเจรจาต่อรอง ไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ สภาพสวยงามมากๆนะครับ คันนี้เป็น7ที่นั่งเป็นอเนกประสงค์ เป็นรถครอบครัว เป็นให้ได้ทุกอย่างนะครับ สนใจเอาไปท่องเที่ยวเป็นค้าขาย หรือไว้ใช้งานในครัวเรือนรับรองไม่พลาดแน่นอนนะครับ เป็นให้ได้ทุกอย่าง แอร์หลังมีนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ สวยมากด้วยนะครับ ทรงนี้ราคานี้เมื่อเทียบกับรถอเนกประสงค์สมัยใหม่นะครับ คันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ ถ้าใครเน้นใช้งานในราคาประหยัดไม่ต้องไปผ่อนไม่ต้องไปซื้อแพงครับ เก็บเงินไปทำอย่างอื่น มาใช้คันนี้ครับ รับรองท่านจะถูกใจแน่นอน ขอย้ำนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ราคานี้จะจอดไม่นานแน่นอนนะครับ ดูซะก่อนนะครับว่าสวยขนาดไหน ข้อมูลและอะไรนะครับ ท่านลองเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ ใน Sport Rider Club นะครับ จะได้ข้อมูลจากผู้ใช้งานจริงนะครับ วิธีการบำรุงดูแลอู่ที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนมีครับ มีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวล ลองชมดูก่อนนะครับ สภาพแบบนี้จะสวยถูกใจถูกตาพี่น้องทุกท่านหรือไม่นะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบเน้นโทรไปหานะครับ ไปทดลองขับไปเจรจาตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อน ก็ชวนช่างไปก็ได้นะครับ จ้างช่างไปเลยนะครับ คันนี้ถือว่า เขาแจ้งมาว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไปทดลองขับท่านตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครเน้นหารถอเนกประสงค์นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่น้องได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ล้อลงมาให้แล้วทรงสวย ครบเครื่องนะครับ ต้องบอกเลยว่า คุ้มมากๆเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนแทนได้นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ผมยังคงทำหน้าที่นำเสนอและหาเป้าหมายมาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ